คือคำถามของคุณแอนนี่ก็คือถามว่าหนังหัวลอกและคันผมร่วงเยอะๆจะรักษาแบบไหนคะ นี่คือคำถาม
ปรับสมดุลค่ะ ตอบให้ <laughs> ไอ้ผักบุ้งแชร์เรื่องอาหารเป็นพิษก่อนไหมอะถ้างั้น
เดี๋ยว
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมตอบนิดนึงก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณป้อมเชิญค่ะ
ก็คล้ายรังแคแล้วผมร่วงครับผมเคยได้ยินแล้วเป็นตัวผมเองแล้วกัน แต่ผมผมสั้นเนาะผมไม่ร่วงร่วงเลย <laughs> ตอนนี้ แค่ปัสสาวะทาของผมไปเลยนะมันก็หายคันน่ะ
อืม
หายคันแล้วก็หายหนังหัวลอกนะครับเพราะตอนนี้ก็เป็นก็ทำอยู่ก็ปรากฏว่าดีนะครับผมใช้งานเดียวเลยไม่มีอย่างอื่น <laughs> ประมาณนี้
ก็คือก็คือน้องป้อมใช้ปัสสาวะหมักผม
ครับ ใช่ครับสมุนไพรในตัว
ค่ะสมุนไพรในตัวใช้ปัสสาวะเอ่อปัสปัสสาวะหมักผมนะคะเพื่อเพื่อนี่เขาไม่ได้บอกว่าหนังหัวลอกนี่ลอกจากอะไรนะคะจากการแพ้เคมีหรือว่าเอ่อมีโรคผิวหนังนะคะเช่นชันตุนะชันตุมันก็จะอาจจะแพ้จากพวกแชมพูสระผมหรือเคมีพวกนี้
<laughs> ของตัว ครับ ท่านแจ้งมาผมร่วงเยอะอะนะครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ผมร่วง
ก็อย่าไปกังวลแล้วครับ <laughs>
ค่ะนะคะก็อันนี้พี่เสริมน้องป้อมนิดนึงนะคะก่อนที่น้องผักบุ้งจะจะแชร์ตรงนี้นะเพราะว่าแต่ก่อนพี่ก็เป็นนะคะเพราะผู้หญิงเราสมัยก่อนก็สระผมร้านเนาะพอสระผมร้านปุ๊บหวีที่ร้านเขาใช้อ่ะบางคนเป็นโรคผิวหนังพวกเนี้ยแล้วมาติดเราไงใช่ไหมพอมาติดเราแล้วพอไปสระผมพออยู่มาสองสามวันเอ้าทำไมผมเราทำไมเราคันศีรษะแล้วเรามีเหมือนรังแครังแคขึ้นเยอะเลยลูกชายก็เหมือนกันนะคะลูกชายก็ไปตัดผมตอนตอนผมปกหัวอยู่นะมองไม่รู้แต่พอโกนหัวเท่านั้นนะโอ้ยหัวเป็นแผนที่ประเทศไทยเลยชนตุ เยอะมากเลยพี่โกนหัวให้ลูกแล้วพี่ตกใจเลยเอ้ยทำไมตายแล้วน้องแน็กทำไมขี้กากินหัวเลยลูก <laughs> น้องแน็กหนูไม่รู้แม่หนูไม่รู้ก็พอโกนหัวเสร็จก็อันนี้ในกรณีของคนถามนี่เพราะน่าจะเป็นผู้หญิงนะ
คุณแอนนี่
เออคุณน่าจะเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเออถ้าเป็นผู้ชายก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าพี่อันนี้พูดแล้วครับผม
อ่ามาแล้วมาแล้วค่ะเชิญค่ะ
คือว่าเออไม่ได้ไม่ได้เป็นชานาตุนะคะแต่ว่าคันแล้วแล้วลอกลอกประจำแล้วก็เปลี่ยนยาสระผมมาบ่อยมาก
ค่ะ ค่ะ
คือใช้ ยี่ห้อนู้นก็ไม่ถูกยี่ห้อนี้ก็ไม่ถูกแล้ว
อ่า
ตอนหลังคือมาหมักผมด้วยด้วยมะกรูดอะค่ะก็คือผลิตเอง
ค่ะ
แล้วก็มันมันดีขึ้นแต่พอว่าเราไม่สระ
อืม ค่ะ
จากเอ่อผลิตภัณฑ์จากมะกรูดเนี่ยกลายเป็นว่ากลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ
อืม
งั้นผมถามว่าอ่าอ่าคุณอันนี้นิดนึงอ่ะอันนี้คุณอันนี้พูดจบก่อนครับขออภัย
แล้วก็แล้วก็ ค่ะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนแนะนำเพื่อนก็ใช้ของพระเอ่อหมอเขียวอะนะคะ
ค่ะ
บอกว่าให้ ให้ใช้สีสระผม คือหนูหนูก็ไม่รู้ว่าวิธีการสระของเขาอะเป็นยังไงคือหนูก็สระไปแล้วแต่มันก็ ไม่ไม่ค่อยดีขึ้นคือเขาไม่ได้อธิบายว่าต้องต้องใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะเดี๋ยวอันอันนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเพราะว่าพี่ประสบการณ์นะคะพี่ประสบการณ์ตรงพี่ขออนุญาตนิดนึงสำหรับผู้หญิงเนาะเพราะฉะนั้นอาการที่หนังศีรษะเนี่ยแสดงว่าน้องแอนนี่เนี่ยแพ้เคมีทุกชนิดเพราะการทำแชมพูมันจะต้องผสมเคมีนะคะจะเป็น
ประมาณนี้
เอ็น เจ็ดสิบ เอ็น ยี่สิบแปด แปดพัน อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะอ่อนสุดเลยต่างๆเนี่ยน้องเคมีน้องแอนนี่จะใช้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นในหลักการตรงเนี้ยถ้าในกรณีที่หนังศีรษะลอกนะคะพี่แนะนำว่าหนึ่งก่อนที่น้องจะจะทำการสระผมใช้น้ำสมุนไพรในตัวคือน้ำปัสสาวะเนี่ยหมักไปก่อนนะคะเอาใส่แล้วหมักแล้วใช้ผ้าเนี่ยนะคะใช้ผ้าเนี่ยโพกเอาไว้แล้วก็คลุมศีรษะเอาไว้เนี่ยนะคะอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง พอหลังจากนั้นเนี่ยแชมพูธรรมชาติที่สุดเนี่ยในการที่จะแก้เรื่องผมร่วงเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อหนังหัวลอกเนี่ยแสดงว่าหนังหัวหนังหัวเขาแห้งด้วยหนังศีรษะแห้งไขมันไม่ค่อยมี ถ้าเราใช้มะกรูดมะกรูดเป็นกรดเพราะฉะนั้นมะกรูดเนี่ยจะทำให้ให้หนังศีรษะแห้งมากขึ้นนะคะพอหนังศีรษะแห้งมากขึ้นเพราะมะกรูดเวลาที่ใช้เนี่ยบางคนจะใช้น้ำน้ำเป็นกรดเพราะฉะนั้นมะกรูดถ้าจะใช้จริงๆเพื่อจะเอาน้ำมันเขาคือใช้ที่เปลือกนะคะพี่ปิ๋วเคยทำแชมพูหมักผมตัวเองแล้วมีประสิทธิภาพเลยคือรักษาอาการผมร่วงได้ก็คือใช้กะทิ นะคะพี่ปิ๋วใช้กะทิหัวกะทิเนี่ยนะคะเอามาคั้นนะคะแล้วก็ใช้เฉพาะผิวมะกรูดซอยๆแล้วก็เอาไปเคี่ยวนิดหนึ่งพอให้เย็นพออุ่นอุ่นอุ่นพอที่เราสามารถที่จะหมักผมได้เนี่ยยังไม่ต้องล้างน้ำปัสสาวะออกนะหนูก็เอาน้ำกะทิตรงนี้เอามาหมักผมนะคะหมักทิ้งไว้แล้วน้ำของมะกรูดกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยมะกรูดเนี่ยจะดับกลิ่นปัสสาวะด้วยแต่เมื่อเราล้างนะคะหมักเนี่ยอยู่หมักอยู่ที่ประมาณประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะคะหมักประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วล้างออกระหว่างที่เราล้างออกล้างเสร็จแล้วอาจจะมีกลิ่นปัสสาวะอยู่เนื่องเนื่องจากว่าเส้นผมของเรามันจะดูดซับกลิ่นนะคะแต่เมื่อผมแห้งแล้วกลิ่นของปัสสาวะจะไม่มีเลยในกรณีของผู้หญิงที่ผมยาวนะคะอันนี้คือสิ่งที่พี่ใช้แล้วผมพี่ก็ก็เนี่ยก็หกสิบกว่าแล้วมันก็ยังไม่ค่อยจะมีขาวเขียวอะไรเท่าไหร่ก็ยังโอเคนะคะอันนี้คือการรักษาแบบธรรมชาติแล้วต้องงดเคมีทุกชนิด นะคะใช้ธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็ล้างนะคะล้างให้สะอาดเพราะว่าบางทีเนี่ยการเป็นลักษณะนี้บางทีมันมาจากสิ่งที่เราไปใช้ปนแล้วก็บวกกับเคมีทุกชนิดที่มีอยู่แสดงว่าน้องแพ้ตรงนี้มาก
อ๋อ
นะคะ
ไม่ไม่ทราบว่า
หมายถึง
ได้มีการใช้ไดร์เป่าผมเป็นประจำหรือเปล่าคะ
ค่ะ ผมใช้ค่ะไดร์เป่าผมใช้ค่ะ
อืม
ค่ะก็อันนี้ก็มีส่วนนะคะเพราะว่ามันร้อน
ผมถามอีกนิดนึง
ร้อนมาก
ผมถามนิดนึงครับผมขอถามนิดนึง คุณแอนนี่ยังทานอาหารประเภทไหนอยู่ครับ
ตอนคือส่วนมากเนื้อสัตว์อ่ะจะจะไม่ค่อยทานแต่ก็ทานนะคะแต่ทานน้อยส่วนมากจะเป็นผัก แล้วน้ำมันหมูใช้น้ำมันหมูเป็นเป็น
อืมอาหารรสจัดด้วย
เอ่อแทนน้ำมันพืช
แล้วอาหารจำเป็น
อาหารรส กลางอะค่ะคือไม่ไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ
โอเคมันเออไม่เค็มเออไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเผ็ดรสจัดก็คือเค็มจัดหวานจัดหรือว่าชอบกินรสจัดรสจืดแบบมันยังไม่ได้ที่ที่สอบสอบถามก็คือว่าภาวะของ
รส รสกลางกลาง
อะไรนะครับ
รสกลางกลางนะคะไม่เผ็ดมาก
โอเค เออ งั้นผมตรวจสอบผมผมบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าลองปรับอาหารให้เป็นเย็นดูภาวะของความร้อนของเราที่เกิดขึ้นนะแม้กระทั่งเคมีที่เราใช้อย่างที่พี่น้องกล่าวอะนะครับมันเกิดจากภาวะของเราเนี่ยความร้อนมันดันขึ้นหัวแล้วมันร้อนแห้งมันแห้ง มันแห้งมากก็เกิดขึ้นได้แล้วก็คันผมก็ร่วงร่วงเยอะแม้กระทั่งผมหงอกก็เกิดจากความร้อนนะครับเราก็ลองตรวจสอบลองปรับอาหารดูแล้วสำคัญที่สุดคือใจ
อืม
อย่าเร่งผล ความผมมันไม่ใช่ของเรา <laughs> จริงๆแล้วมันคือความปฏิกิริยาก็คือเราอย่าไปรำคาญให้เราได้ค่อยๆเรียนรู้อย่างที่ตะกี้ผมเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเรามีภาวะหลายๆเรื่องนะครับเราค่อยๆปรับไป
อืม
อาหารเนี่ยเป็นเป็นหลัก นะครับไอตัวเสริมตัวผมเนี่ยมันเป็นแค่วัตถุภายนอกนะครับแต่ถ้าเราปรับตัวใจก่อนแล้วก็เลิศแล้วมาปรับตัวหลักเนี่ยผมว่าค่อยๆทำไปแล้วก็วิธีการที่พี่น้องมาเอาปัสสาวะหรือว่าจะเอาวิธีไหนก็แล้วก็ทดสอบเอาทำไปปรับไปได้ตรงนี้ไม่เป็นไร นะครับเอาเป็นว่าลองปรับอาหารดูก่อนก็ได้เพราะว่าผมเคยเห็นหลายคนว่าหนังหัวแห้งตอนแรกผมคิดว่าเหมือนกับผิวเนี่ย
ค่ะ
ว่าหนังหัวแห้งเออมาผิวแห้งมันต้องเป็นเหมือนกันจริงๆแล้วภาวะของ หนังหัวแห้งเนี่ยมันเกิดจากความร้อนร้อน มันร้อนมากและพอจากสัมภาษณ์เมื่อกี้ก็คือจากใช้เคมีด้วยยังทานพฤติกรรมยังมีเนื้อสัตว์อยู่ด้วยนั่นแหละครับเราค่อยๆปรับไปนะครับ อ่ะลองดูนะเชิญพี่น้องท่านอื่นครับ
ค่ะพอดีเสริมนิดนึงของป้อมอะค่ะก็อย่างที่ว่ามันคือเมื่อเรามีอะไรที่ทำให้ร่างกายเราร้อนเกินอ่ะมันก็จะทำให้ผิวหนังมันแห้งและอันหนึงที่หญิงเคยมีประสบการณ์ก็คือการใช้ไดร์เป่าผมค่ะ คือสมัยก่อนนานมาแล้วอ่ะ เราก็เข้าร้านทำผมบ่อยแล้วเราก็ ไดร์ไดร์ผมเนี่ยบ่อยค่ะหนังศีรษะก็จะแห้งค่ะแล้วพอ เราจับได้ว่าเราไดร์บ่อยเนี่ยแล้วศีรษะเป็นอย่างเงี้ยหญิงก็เลยเลิกเลยไม่ใช้เลยค่ะ สระผมแล้วก็เป่าพัดลมธรรมดาค่ะตั้งแต่นั้นมาไม่เคยเป็นอีกเลยค่ะ จนบัดนี้ค่ะ พอดี
พี่พี่เสริม
มีคำถามค่ะ
ค่ะ
มีคำถามจากคุณ
เอ่อ
เอ่ออะไรอ่ะเมื่อสักครู่นี้เขาถามเรื่องคุณภูลค่ะท่านถามป้อมอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าสูตรน้ำเกลือแร่ค่ะมันมันมีอะไรบ้างนะคะเมื่อกี้พี่ก็ฟังไม่ค่อยทัน
พี่พี่พี่หญิงครับตอบพี่แอนนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราตอบ
มาได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะเอ่ออีกอย่างหนึ่งของน้องเอนนี่เนาะจะจะได้จะได้จะได้จบเคสไปนะคะของน้องเอนนี่เนี่ยเอ่ออาการตรงเนี้ยต้องถามภาวะแวดล้อมของน้องเอนนี่ด้วยว่าเอ่อบ้านพักที่อยู่อาศัยตรงเนี้ยนะคะใกล้กับแหล่งที่มันสร้างมลภาวะแค่ไหน นะคะต้องต้องดูตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ มีไหมคะ ค่ะเปิดไมค์ให้น้องเอนนี่ ค่ะ
คือสภาวะที่แถวบ้านเนี่ยคือเป็น คล้ายๆกับอาคารพาณิชย์นะคะเป็น เป็นแบบเอ่อค้าขายอะค่ะเป็นตึกแถวอะค่ะ
ค่ะ
ก็ก็จะมีแบบรถวิ่งผ่านประจำ ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ ทั้งบ้านนี่มีแพ้อยู่สองคนคือหนูกับลูก
อ๋อ
นอกนอกนั้นนี่ที่อยู่ในบ้านนี่ไม่มีการแพ้อะไรเลยอะค่ะ
อ๋อค่ะเพราะว่าบางบางบางคนบางเคสเนี่ยจะแพ้เกี่ยวกับพวกไอ้มลภาวะสารพิษต่างๆที่อยู่ในอากาศและพวกเนี้ยนะคะเพราะว่าหนังศีรษะเราจะซับพวกนี้อยู่ นั้นก็ก็ล้างผมบ่อยๆนะคะล้างผมบ่อยๆค่ะ พอพอเป็นแนวทางนะคะ